ไปที่ความคืบหน้าในการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดที่ตลาดมูโนะจังหวัดนราธิวาสนะครับการเยียวยาเป็นตัวเงินนั้นวันพรุ่งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจะนั่งหัวโต๊ะครับวางแนวทางในการจัดสรรเงินเยียวยาแต่เรื่องของการฟื้นฟูความเป็นอยู่ของประชาชนที่นั่นต้องวางผังเมืองกันใหม่เพื่อเน้นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการค้าขาย ทหารหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง ระดมกำลังพลพร้อมด้วยรถแบ็คโฮสองคันนะครับแล้วก็มีรถตักล้อยางรวมไปถึงรถขุดดินอเนกประสงค์ แล้วก็มีรถบรรทุกสิบล้ออีกห้าคันครับเข้าไปปรับพื้นที่ที่บริเวณโซนหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของโกดังพลุระเบิดในพื้นที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อเตรียมพื้นที่ให้สำนักงานโยธาธิการจังหวัด วัดแบ่งจัดสรรแล้วก็เตรียมความพร้อมในการก่อสร้างบ้านพักแต่ละหลังให้แล้วเสร็จเร็วๆครับซึ่งการปรับพื้นที่ในครั้งนี้โดยภาพรวมจะแบ่งเป็นห้าโซนนะครับใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ครับ
ขั้นแรกก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็ทยอยเอาเครื่องจักรคนเอาเข้ามาได้นะครับเพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจรนะครับ ก็ความตั้งใจที่จะทำให้กับพี่น้องชาวมูโนะให้เร็วที่สุดเพื่อ ให้สามารถที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจเรียบร้อยเนี่ยก็จะส่งมอบให้กับจังหวัดเพื่อดำเนินการ ฟื้นฟูในขั้นตอนต่อไปครับ
ร่วม สิบ วันแล้วแต่ว่ายังต้องเคลียร์พื้นที่กันอยู่นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำกลุ่มจิตอาสา ห้าร้อย คนเข้าไปช่วยเก็บเศษซากชิ้นส่วนซากปรักหักพังแล้วก็มีขยะมูลฝอยด้วยโดยแยกซากเศษเหล็กเอาไว้ต่างหากค่ะเพื่อให้เจ้าของบ้านนำไปขายได้จะได้มีเงินนำมาใช้เยียวยาในชีวิตประจำวันก่อนนะคะคาดว่าจิตอาสาต้องทำหน้าที่รับผิดชอบในส่วนนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันแล้วก็จะควบคู่กับการทำหน้าที่เคลียร์พื้นที่ของทหารด้วยพอเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็จะออกแบบผังบ้านเรือนใหม่สามรูปแบบแล้วก็เอามาให้ผู้ประสบภัยได้เลือกว่าต้องการแบบไหนนะคะโดยจะเน้นการเพิ่มความสะดวกในการประกอบอาชีพค้าขายค่ะ
นะครับมีการปรับ อะไร อยู่พอสมควรนะครับแต่เนื้อที่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ได้ลด นะครับแต่อาจจะขยับที่ แล้วก็มีการปรับถนนที่เป็นซอยเล็กๆเนี่ยนะครับให้มีความกว้าง มากขึ้นโดยเอาพื้นที่ถนนมาชดเชยและก็ถนนก็เส้นจำนวนถนนก็น้อยลง นะครับแล้วก็เอาถนน ที่เราปรับเนี่ย นะครับมาเป็นเนื้อที่ชดเชยแล้วก็บ้านเรือนพี่น้องหรือร้านค้าเนี่ย หน้าหน้าบ้านเนี่ยหน้าร้านเนี่ยติดถนนทุกร้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ส่วนการเยียวยาเป็นตัวเงิน อันนี้เป็นเงินที่ภาครัฐเยียวยานะครับ กรณีผู้เสียชีวิตคนละ สองแสน บาท ผู้บาดเจ็บอยู่ระหว่างการพิจารณาหลักเกณฑ์ครับ ส่วนเงินที่จังหวัดนราธิวาสได้รับบริจาคตอนนี้มีมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เบื้องต้นจะนำมาใช้ในการสร้างบ้านให้กับผู้ได้รับผลกระทบก่อน คนที่จะได้ซ่อมก่อนก็คือผู้เสียหายที่บ้านเสียหายทั้งหลังครับ วันพรุ่งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสจะประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางกรอบระเบียบในการใช้เงินที่ได้รับบริจาคให้เป็นไปตามเกณฑ์ต่อไปครับ